อ่าสวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มาต่อด้วยคลิปที่เป็น Energy ไหนๆจะ Energy ลบแล้วก็ Energy ลบต่อกันเลยนะคะ ต่อเนื่องกันยังไง มาดูกัน Energy ต่อเนื่องนะคะ ก็คือถ้าใครคนนั้นทำตัว ไม่น่ารักกับคุณ คุณจะทำเช่นไรกับคนคนนั้นนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นความรักเสมอไป อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นคนที่คุณดิวด้วย อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นคนที่อดีตคนรักอะไรเงี้ย ได้หมดนะคะ ดูได้นะ เพศที่หนึ่ง เพศที่สอง เพศที่สาม ดูได้หมดนะคะ เราจะให้คุณเลือก pick a card นะ เดี๋ยวหาให้ใหม่ pick a card pick a card อันนี้ซื้อมาใหม่แต่เราไม่ค่อยได้เล่นนะคะนะก็คือเราจะให้เลือกทั้งหมดสอง deck เป็นสั้นๆเหมือนเดิมเข้าอันนี้สั้นๆนะคลิปสั้นคลิปสั้นนะคะสอง deck deck ที่หนึ่งนะคะ deck ที่หนึ่งเนาะกองนี้นะคะ เห็นชัดไหมนึกถึงหน้าใครคนนั้นที่คุณถามถึง deck ที่สองเลือกตามกองหนึ่งกองสองก็ได้นะคะทำสมาธิให้นิ่ง โอเค ไปค่ะอ่ะนะคะใครคนนั้นทำตัวไม่น่ารักกับคุณ คุณจะตอบสนองเขายังไงนะคะมาดูนะกองที่หนึ่งนะคะมาดูพลังงานของคุณก่อนห้าใบคุณเป็นยังไงกองที่หนึ่งคุณเป็นคนยังไงกองที่หนึ่งห้าใบค่ะคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะอยู่ในครอบครัว อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้ Hierophant อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะอืมตอนนี้คุณอาจจะอยู่กับครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะ แปดถ้วยอ้าวบอกว่าแต่งงานแล้วนะ เหมือนคุณหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์อะไรมาแปดถ้วยนะ หรือมีใครเดินออกจากความสัมพันธ์คุณไปนะ สิบดาบโอเคชัดเจน คุณอาจจะเคยที่คิดจะสร้างครอบครัวกับใครสักคนแต่ว่ามันได้จบลงแล้วล่ะนะสิบดาบคุณ นะโชคชะตานำพาให้คุณเจอกันแล้วก็จากกัน ตอนนี้คุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวและอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคุณอาจจะมีลูกติดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย energy ของคุณ คราวนี้มาดูว่าถ้าใครคนนั้นทำตัวไม่น่ารักกับคุณเนี่ยคุณจะนะทำเช่นไรกับเขา พลังงานมีธาตุน้ำกับธาตุ ดินนะคะพฤษภ <coughs> ขออภัยค่ะเลย ถ้าใครคนนั้นทำตัวไม่น่ารักกับคุณคุณจะทำยังไงกับใครคนนั้น คุณดิวกับคนยากอีกแล้วนะ Emperor ขึ้นมา Queen of Swords คุณอาจจะดิวกับ โอ้โห ธาตุลมนะพวกเมถุนตุลกุมพวกนะ พวกแบบอีโก้จัดจัดเลยจัดเลยจัดว่าแบบ จัดว่าไม่เคยยอมใครแม้แต่ทั้งพ่อแม่ก็คงไม่ยอมนะ เขาคงไม่ยอมนะ เป็น Emperor คู่มากับ Queen of Swords หรืออยู่ในตำแหน่งที่มันแบบโอ้มีคนนับหน้าถือตา มีคนรู้จักก็เลยแบบโอ้โหพองพองนะคะตัวพอง นะลงให้ใครไม่ได้ ลงไม่ได้เลยนะราศีเมษ